ช่วงนี้พาท่านผู้ชมมาพบกับกิจกรรมชิงแชมป์ประเทศไทย Yamaha Spark 115 หัวฉีด The Best of Champion ท้าประหยัดน้ำมันทั่วไทย ซึ่งเป็นการปะทะกันของ 10 แชมป์จาก 10 จังหวัดในการแข่งขันท้าประหยัดขั้นเทพ Spark 115 หัวฉีด เมื่อครึ่งปีแรกที่ผ่านมา สัปดาห์ที่แล้วนะครับเราได้มีการนำเสนอผลการแข่งขันในช่วง 7 วันแรกจากทั้งหมด 12 วันด้วยกัน นี่คือการแข่งขันท้าประหยัดขั้นเทพนะครับที่ต้องถือว่ามีระยะทางการแข่งขันที่ยาวนานมากที่สุดเท่าที่เคยมีการแข่งขันกันมาในประเทศไทย Yamaha Spark 115 หัวฉีดนั้นนะครับเป็นรถครอบครัวที่ถือว่ามีความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงสูงที่สุดในช่วง 1 ปีที่ผ่านมา หลังจากที่นะครับได้มีการแข่งขันไปแล้ว ก็มีการนำแชมป์ทั้ง10 คนนะครับมาแข่งขันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นการพิสูจน์ครับว่าแชมป์แต่ละจังหวัดนั้นจะเป็นใครครับที่สามารถทำความประหยัดได้สูงสุด นี่คือการแข่งขันครั้งประวัติศาสตร์ของวงการแข่งขันมอเตอร์ไซค์เมืองไทยเลยทีเดียว การแข่งขันในวันนี้เป็นวันที่ 8 นะครับ หลังจากที่นักแข่งทุกคนได้ทำสถิติกันมาอย่างต่อเนื่องถึง 7 วันแล้ว วันที่ 8 นี้เริ่มต้นกันที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ มุ่งหน้าสู่จังหวัดลำปาง ระยะทางเฉลี่ยอยู่ที่ 129.76 กิโลเมตรครับ ผู้เข้าแข่งขันทุกคนนั้นนะครับก็ยังคงมีความสดชื่นนะครับหลังจากที่มีการพักผ่อนอย่างเต็มอิ่มในช่วงคืนที่ผ่านมา แฟนคลับของ yamaha นั้นก็ตามวิ่งส่งครับนักแข่งทุกคนนั้นออกจากจังหวัดเชียงใหม่ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่วิ่งนะครับอย่างสบายๆ อากาศในวันนั้นก็ไม่ร้อนมากนะครับ แล้วก็มาถึงจุดพักที่ 4 ครับ ที่บริษัท TS Motor ลำปางจำกัด ซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายของวันนะครับ ที่นักแข่งทุกคนนั้นต้องมาวัดสถิติของความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง ทางร้านของ TS Motor ลำปางก็มีการต้อนรับนักแข่งกันอย่างเรียกว่าเต็มที่ครับ นี่คือกิจกรรมที่ yamaha นั้นได้มีการวิ่งแข่งขันนะครับไปทั่วประเทศ และวันนี้ครับผลการแข่งขันก็ปรากฏว่าคุณไพฑูรย์แห้วชิน แชมป์จากยโสธรนั้นทำสถิติไว้ได้สูงสุดถึง 104 กิโลเมตรต่อลิตร
115หัวฉีดขั้นเทพ Y E C F I
เข้าสู่วันที่ 9 ของการแข่งขัน The Best of Champion Spark 115 หัวฉีด ขับขี่ประหยัดน้ำมันทั่วไทย วันนี้นะครับเส้นทางจากลำปางมุ่งหน้าสู่จังหวัดตาก มีระยะทางเฉลี่ยอยู่ที่ 139.8 กิโลเมตรครับ วันนี้ใครจะเป็นผู้คว้าแชมป์ทำสถิติสูงสุดนั้นเดี๋ยวติดตามกันต่อไป ในช่วงเช้าของทุกวันนะครับนักแข่งทุกคนนั้นต้องทำการวอร์มร่างกายครับเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมเข้าสู่เกมการแข่งขัน วันนี้ทุกคนก็ยังคงสดชื่นอยู่ครับการแข่งขันนั้นเป็นไปอย่างเรียกว่ายุติธรรมครับทุกคนมีสิทธิ์และมีโอกาสเท่าเทียมกัน จุดพักจุดแรกครับอยู่ที่ปั๊ม PT นะครับจังหวัดลำปาง หลังจากนั้นนะครับก็ออกเดินทางกันต่อ การแข่งขันในแต่ละวันนั้นจะมีจุดพักหลายจุดครับเพื่อนักแข่งนั้นได้มีโอกาสรีแลกซ์หรือพักผ่อนร่างกาย การแข่งขันนั้นวิ่งบนถนนจริงๆนะครับหลายคนสงสัยว่าสถิติของความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนั้นนะครับวิ่งอยู่กับที่หรือว่าเป็นการใช้ความเร็วแบบไหน นี่คือการพิสูจน์นะครับว่า Yamaha Spark 115 หัวฉีดนั้น วิ่งจริง แข่งขันจริง และก็ประหยัดจริงครับ จากจุดพักที่ 2 ครับปั๊มปตท.มุ่งหน้าไปยังจังหวัดตากครับ ช่วงนี้ก็เรียกว่ามีการแวะพักที่แถวๆเขื่อนภูมิพลกัน
หัวฉีดขั้นเท Spark 115หัวฉีด YECFI ขั้นเทพ
แล้วก็มาถึงจุดพักที่ 3 ครับก็มีการตรวจสอบค่าน้ำมันกันนะครับว่าใครทำความประหยัดได้เท่าไหร่ จากนั้นก็เดินทางต่อครับไปยังโรงแรมที่พักก็คือโรงแรมราชาบุรีบูติกโฮเทลจังหวัดตากครับในวันนี้นะครับการแข่งขันวันที่ 9 นั้น ใครคือผู้ที่ทำสถิติได้ประหยัดสูงสุด ผลปรากฏว่าคุณกิติศักดิ์วงเรือง แชมป์จากพะเยาครับสามารถทำสถิติสูงสุดได้ถึง 106.1 กิโลเมตรต่อลิตร
ขั้นเทพ 115หัวฉีดขั้นเทพ YECFI แรงดีประหยัดจริงขั้นเทพ YECFI เทคโนโลยี
เข้าสู่การแข่งขันวันที่ 10 นะครับ วันนี้ The Best of Champions Spark 115 หัวฉีด ขับขี่ประหยัดน้ำมันทั่วไทย จะเป็นการแข่งขันจากจังหวัดตาก มุ่งหน้าสู่จังหวัดพิจิตรครับ ในช่วงเช้าทุกคนก็ต้องมีการวอร์มร่างกายเป็นเรื่องปกติครับ จากนั้นก็ออกเดินทาง วันนี้นะครับนักแข่งทุกคนก็ยังคงมุ่งมั่นนะครับที่ทำสถิติให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ Spark 115 หัวฉีดนั้นนะครับเป็นรถครอบครัวที่ถือว่าสุดประหยัดคุ้มค่าคุ้มราคาในยุคนี้การจัดกิจกรรมนะครับ The Best of Champion นั้นก็เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้รถ Yamaha ทุกคนนะครับได้ทราบถึงว่าความประหยัดขั้นเทพของ Spark 15 หัวฉีดนั้นเป็นอย่างไร แล้วก็มาถึงจุดพักที่ 1 ครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดจรูนทรัพย์มอเตอร์จังหวัดสุโขทัยหลังจากพักผ่อนกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ออกเดินทางแข่งขันกันต่อ ทุกคนก็ยังคงเล่นกล้องกันอยู่ครับทุกคนยังคงความสดชื่น การขับขี่รถครอบครัวนั้นนะครับเป็นการขับขี่ที่ถือว่าให้ความสะดวกสบายในการขับขี่ตำแหน่งท่านั่งของ Spark 115 หัวฉีดนั้นนะครับต้องถือเป็นท่านั่งที่ให้ความสบายเป็นพิเศษครับการแข่งขันครั้งนี้นะครับเป็นการพิสูจน์ให้เห็นถึงเทคโนโลยีหัวฉีดของ Yamaha ครับว่าจะมีความประหยัดขั้นเทพขนาดไหน ซึ่ง Yamaha เองนะครับก็ได้มีการแข่งขันมาแล้วในช่วงครึ่งปีแรก หลังจากที่ทุกคนนะครับได้ทำสถิติคว้าแชมป์ของจังหวัดตัวเอง และวันนี้ครับเป็นการปะทะกันของ 10 แชมป์จาก 10 จังหวัดทั่วประเทศไทยครับจากจุดพักที่3นะครับก็มุ่งหน้าไปจุดพักที่ 4 ของแต่ละวัน วันนี้นะครับมาพักทานอาหารกันในช่วงเที่ยงที่จังหวัดพิษณุโลก
YECFI เทคโนโลยีใหม่สุด
จากจุดพักที่ 3 นั้นก็มุ่งหน้าไปยังจุดพักที่ 4 ครับเป็นการพักทานอาหารกลางวันที่ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาจังหวัดพิษณุโลก เมื่ออิ่มหนำสำราญกันเรียบร้อยแล้วนะครับนักแข่งทุกคนก็ออกเดินทางกันต่อโดยยังคงมีแฟนคลับนะครับของ Yamaha ร่วมเดินทางไปด้วยในครั้งนี้ จุดพักที่ 5 ครับบริษัทเอกนายนจำกัดจังหวัดพิจิตรก็มีการแสดงต้อนรับนักขับขี่ทุกคนนะครับอย่างยิ่งใหญ่ในวันนี้ครับผลการแข่งขันก็ปรากฏว่าคุณกิติศักดิ์วงเรืองแชมป์จากจังหวัดพะเยานั้นก็ยังคงทำสถิติสูงสุดได้ถึง 107.9 กิโลเมตรต่อลิตรครับ
หัวฉีดขั้นเทพ Spark 115หัวฉีด YECFI ขั้นเทพ 115หัวฉีดขั้นเทพ
การแข่งขัน The Best of Champion Spark 115 หัวฉีด ขับขี่ประหยัดน้ำมันทั่วไทย วันนี้นะครับเข้าสู่วันที่ 11 กันแล้ว เส้นทางของการแข่งขันนั้นนะครับจากจังหวัดพิจิตรมุ่งหน้าสู่จังหวัดเพชรบูรณ์ ในช่วงเช้านะครับคณะกรรมการก็จะมีการตรวจสอบและก็เติมน้ำมันให้เป็นที่เรียบร้อย จากนั้นก็จะมีการเซ็นชื่อกำกับไว้นะครับเพื่อป้องกันเรื่องของการทุจริตหรือการโกงเกิดขึ้น เป็นการพิสูจน์ให้เห็นถึงความแม่นยำของการแข่งขันนะครับว่าผู้เข้าแข่งขันทุกคนนั้นนะครับอยู่บนกติกาเดียวกัน มีความบริสุทธิ์ยุติธรรมของการแข่งขันเท่าๆกัน Spark 115 หัวฉีดนั้นนะครับจัดเป็นรถครอบครัว 4 จังหวะที่ถือว่ามีความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงที่สูงกว่ารถครอบครัวรุ่นใดๆในขณะนี้ ซึ่ง Yamaha เองนะครับก็มีความมุ่งหวังว่าจะให้ผู้ใช้มอเตอร์ไซค์นั้นนะครับเกิดความรู้สึกพึงพอใจ มีความมั่นใจนะครับว่า Spark 115 หัวฉีดนั้นให้ความประหยัดที่เหนือกว่าคู่แข่งอย่างแท้จริง จึงได้มีการจัดแข่งขันขึ้นมานะครับทั่วประเทศไทย และวันนี้ครับการแข่งขันนั้นก็ถือว่ากำลังเข้มข้น ทุกคนนั้นยังคงมุ่งมั่นทำสถิติได้อย่างสูงสุด
ขั้นเทพ YECFI เทคโนโลยีใหม่สุด
จากจังหวัดพิจิตรนะครับมุ่งหน้าสู่เพชรบูรณ์นั้นก็มีจุดพักหลายจุดด้วยกันครับ จุดนี้เป็นจุดที่ทุกคนนั้นมีการรีแลกซ์อย่างเต็มที่รับประทานอาหารนะครับพักผ่อนกัน จากนั้นก็ออกเดินทางกันต่อ เส้นทางการแข่งขันนั้นนะครับวันนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนทีเดียวครับบรรดาแฟนคลับของ Yamaha ก็ยังคงวิ่งตามรับตามส่งนะครับของบรรดานักแข่งทั้งหมด 10 คนด้วยกัน การแข่งขันในครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นการแข่งขันที่อบอุ่นทีเดียวครับ Yamaha ของแต่ละจังหวัดบรรดาร้านผู้จำหน่ายต่างก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี และวันนี้ก็มาถึงรัตนเภสัชยานยนต์จังหวัดเพชรบูรณ์ครับนักแข่งทุกคนนั้นก็ยังคงนะครับมีความสดชื่นนะครับจากการแข่งขันที่ไม่ได้สร้างความเมื่อยล้าให้แต่ประการใด หลังจากที่มีการตรวจสอบค่าน้ำมันกันเรียบร้อยแล้วก็ปรากฏว่าผู้ที่ชนะในวันนี้นะครับก็คือแชมป์จากจังหวัดพะเยาหมายเลข6ครับคุณกิติศักดิ์แสงล่ายังคงทำสถิติสูงสุดได้ถึง 101 กิโลเมตรต่อลิตรครับ
แรงดีประหยัดจริงขั้นเทพ YECFI เทคโนโลยีใหม่สุด แรงดีประหยัดจริงขั้นเทพ115หัวฉีด
และการแข่งขัน The Best of Champions Spark 115 หัวฉีด ขับขี่ประหยัดน้ำมันทั่วไทย ก็มาถึงวันที่ 12 แล้วนะครับ วันนี้นะครับเส้นทางการแข่งขันนั้นเริ่มจากจังหวัดเพชรบูรณ์มุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมาครับ นักแข่งทุกคนก็ยังคงสดชื่นนะครับในทุกๆเช้าของการแข่งขันนั้น ก็จะมีการวอร์มร่างกายนะครับเพื่อการขับขี่นั้นเป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบ คณะกรรมการก็ทำการเติมน้ำมันนะครับทุกเช้า และก็มีการเซ็นชื่อกำกับไว้ เป็นคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่รับการยอมรับในจังหวัดต่างๆ และวันนี้นะครับนักแข่งทุกคนก็ยังคงมีความมั่นใจนะครับกับ Spark 115 หัวฉีด ซึ่งมีเทคโนโลยีหัวฉีดอัจฉริยะขั้นเทพสุดประหยัด YEC FI จุดพักที่1ครับอยู่ที่ปั๊มน้ำมันปตท.ลำสนธินะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดที่ทุกคนก็ยังคงนะครับขับขี่ได้อย่างสบายๆครับ สังเกตดูเจนะครับว่าผู้เข้าแข่งทุกคนนั้นยังคงใช้ความเร็วในการเดินทางที่มากพอสมควรครับระหว่าง 50-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลายคนนะครับก็ใช้เทคนิคการขับขี่ด้วยการก้มหมอบเพื่อลดแรงเสียดทานของการขับขี่จากแรงลมที่ปะทะเข้ามา จุดพักที่ 3 ครับอยู่ที่ปั๊มปตท.โนนไทย จุดนี้ก็มีการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงครับก่อนที่นักแข่งทุกคนจะแวะรับประทานอาหาร
E C F I แรงดีประหยัดจริงขั้นเทพ YECFI เทคโนโลยีใหม่สุด แรงดีประหยัดจริงขั้นเทพ115หัวฉีดหัวฉีดขั้น
การแข่งขันแต่ละวันนั้นนะครับก็จะมีการตรวจสอบเรื่องของความประหยัดนั้นอย่างต่อเนื่องครับในช่วงนี้ก็ยังคงมีแฟนคลับของ yamaha ในจังหวัดนครราชสีมานั้นได้มาส่งถึงจุดหมายปลายทางด้วยกันโอ้โหเป็นภาพแห่งความประทับใจครับผู้ขับขี่รถ yamaha นั้นมีจำนวนมากเหลือเกินครับในต่างจังหวัดต่างก็ให้การต้อนรับคณะนักแข่งทุกคนนะครับเป็นอย่างดีวันนี้นะครับนักแข่งมาแวะปล่อยปลาครับที่วัดศาลาลอยซึ่งเป็นวัดชื่อดังของจังหวัดนครราชสีมาจากนั้นก็ไปแวะพักจุดที่4ครับที่อนุสาวรีย์ย่าโมซึ่งเป็นจุดศูนย์รวมของคนโคราชก็ว่าได้ครับ วันนี้นักแข่งทุกคนต่างก็ทำสถิติได้สูงที่สุดนะครับเท่าที่ทำได้กันมาและผู้ที่ชนะเลิศในวันนี้นะครับก็ปรากฏว่าเป็นของคุณกิติศักดิ์วงเรืองแชมป์จากจังหวัดพะเยาครับที่ยังทำสถิติได้สูงสุดอีกครั้งหนึ่งเป็นวันที่ 7 ด้วยสถิติสูงสุดอยู่ที่ 99.492 กิโลเมตรต่อลิตรครับและนี่ก็คือภาพบรรยากาศของการแข่งขัน The Best of Champions Spark 115 หัวฉีดขับขี่ประหยัดน้ำมันทั่วไทยสัปดาห์หน้าเราจะมาดูกันครับว่าใครจะเป็นผู้คว้าแชมป์สถิติความประหยัดสูงสุดในการแข่งขันครั้งนี้น่าเสียดายครับช่วงนี้เวลาหมดลงแล้วพักกันสักครู่และกลับมาพูดกันต่อในช่วงหน้าครับ
115หัวฉีดขั้นเทพ Y E C F I แรงดีประหยัดจริงขั้นเทพ